สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสมองสมอนสุขุสุคน
แต่ก็สบายดีเด้อ
พบกับช่องน้องเอินคือเก่าพี่น้อง เออ เฮาสิพากันไปไสนะ โอ้ พี่น้อง รถต้นคุ้ม จักผู้ใดดอกอันนั้นนะ ห่อคักห่อแน่ เดาเองเด้อพี่น้อง
ไปหางัวพี่น้อง ไปหางัว
เอา
มากินขี้ฝุ่นน้องน้ำนะป้าลุง
น้องดาวกับมาพี่น้อง โอ้ พี่น้อง รถเต้นพี่น้องเอ้ย เอ้า
มื้อนี้ไปหางัวหาควายพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น บ่แม่นไปหางัวหากล้วย ไปเมียง เสร็จแล้วก็แม่นไปพุ้น
เออ
สรุปแล้วทุกเจ้าไปไสกันแน่เดี๋ยวนี้
จัก
เจ้าไปอยู่
ไปบุญบ้าน บ้าน
บ้านโพน
มื้อที่สองเฮาไป มื้อวานนี้เฮาไป เฮาบ่ได้ถ่ายพี่น้อง มื้อนี้ขี่รถใหญ่ไป
รถใหญ่ฟูบอย
ก็เลย
ยังก็สุดนะแม่
ก็เลยยังดำ
ก็เลย
ไปรถจ้ามื้อน่ะบ่ได้มีขี้ฝุ่นปานนี้เนาะดำ
มื้อนั้นมันไปขี่นำไผซะ
ขี่นำไผแก
เอาบ่ได้ติดป้ายเด้เนาะดำมื้อน่ะ
พาไปแดก
เขาว่าจอดจอดอยู่นี่ไปเชอ
จอดจอดเอาไปเฉย
เขาก็บ่ได้ให้นะ
เขาบ่ได้
ไปนี่ก็ติดดอกไม้
มื้อวาน
คืนนี่ป้าก็ติดดอกไม้
เออ คือจะติดอยู่ดอกไม้นะ
ติด
โอ้
มื้อวานนี่ขี่ผ้าเลย มื้อวานบ่มีเงินน้อย ทำบุญนำกันเขาว่า
บ่ทำแล้วเงินเท่าใบร้อยว่าซะ แท้ได้บ่มีเงินคนนี้
อิหยังก็ดาว ได้เงินจักบาทมื้อนี้
200
เงิน 200
บ่แม่น 200 ล้าน แต่ 200 บาท
ฟังคักนะพี่น้อง อากะฮอดศรีวิไลพี่น้องเอ้ย บ้านย่าเฮาเอง แต่ว่ากายเฮือนย่าเฮามาเลยแหละ โอ้ย เสียงรถ
ทางในจะคนทางใน
ทางในนะ ห้า ห้า ทางนอก สอง สี่ หก แปด
โอแม่น โอแม่นห้า เก้า สิบนะ มินเจ เจ แล้วก็น้องจ้า
จักคน
แล้วก็สี่คนเลยนี่นะ
เราฮีบ
สี่แล้วก็เรากินน้อย เราฮีบ
แต่จักคนในไหน
หก
หก เจ็ด แปด เท่าไหร่
หก เจ็ด แปด 14
<laughs> 6 ถึง 8 14 นับผิดก็แล้วนะ ลืมหนูน้อย
มินนี่นะ
เออ ลืม ถ้าเฮาทางหลังนะคุ้มนะ เมือไว้เก็บเมือสั่นอยู่เฮือน
โอ้ มันนางก็บ่พอโยกปานใด ว่ามื้อซุมเฮาไปตลาดนั่นเนาะย่า
โอ้
เนาะ
โดดดงเลยพี่น้องเอ้ย
คุ้มก็เอาบ่ได้ แต่เป็นท้องน้อยจน ไอ้มันหลายคนเด้ มันเด็ก เจ็บท้องน้อย ไปหลายคนเลยเนาะ อีนางกับย่าแทกนะ สามคนซุมเฮานะ
เออ
กับลุงดำ
ดำน่ะไปคู่มื้อบ่ ดำจักมื้อละไปนี่นะ
ลุงดำจะไปแล้วเนาะ ไป
นับว่าไปจักมื้อ สี่มื้อ สี่มื้อนี่บ่หรือห้ามื้อนี่
ห้ามื้อนี่
ว่า
ไปถึงนี่หรอ
ไปถูกยี่ห้อ ไปเขาถามชื่ออีกได้ เขาว่านั่นได้ก็ดำ
ก็จะถามชื่อเฮา เฮาก็จะแม่นว่าชื่อดำเฮาอะ
เออ
บ่แม่นแล้วว่าชื่อขาว
ชื่อขาว พี่น้องเอ้ย
พ่อมินนี่พาลัดทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
ไปทางใดกันลัด ไปทางใดกันลัด
โอ้ย ไม่ทราบว่าจะไปไหน
อีลอยก็มานำบ่ เออ
แหมแดดด้วยเนาะ
ไปทางใดกันลัด ไปทางใดลัด ไปทางใดกันลัด
น้องดำโฆษณา ลัดทุ่งนาว่าซั่น
ก็เจ้ากระปูสี่ไปอีก
ยังบ่ออกแต่บ้านศรีวิไลพี่น้อง บ้านศรีวิไลมันเป็นหมู่บ้านยาว
อีลอยคืออยู่ได้ อยู่ว่าเอา
มาจากมาตำเงิน
ฮอดห้วยขะยองแล้วพี่น้อง เออ หักกายแล้วว่าซั่น ลืม มาแต่พังตัว
ไม่ออกแล้วจะมือละ 15,000 เดียว
อันนี้สิขี่ผู้เดียว อ้าว
ไอ้ขี่นำเด้อ ขี่นำเด้อ
ขับหยัง
ขับเป็น โอ้ย แล้วมันไปแล้ว ดูดาวขับบ่เป็นก็ให้ผู้บ่าวขับให้ลูกผู้บ่าวอยู่ในห้างนำสิ ไอ้ขับให้ข่อยแน่ ข่อยขับบ่เป็น
โอ้ย
บ่นำเบรก
ฟังน้องดำโฆษณาพี่น้อง ว่าว่องว่อง เออ ฮู้จักเบิดอีหยังอะ
เพลงเดียว 15,000 นะ
โอ้
ว่านี่แหละค่ะกะซิโร่แหละไปเป็นเลยนะ
ประเภทที่ไม่พูดเนี่ยบ้านน้องเอิน
เอาเงินมาที่ไปซื้อรถมาอันนั้น
ญาติ ญาติไฟบ่พอนะ มันใช้ไฟหลายเลย
บ้านโพนทันวันนี้นะ บ้านโพนทันพี่น้องหมู่บ้านที่สาม
แม่ที่สาม
ที่สี่
ห้าบ่จ้า
ที่ห้าเลยติ
ว่าโนนสูงน้องชิโน่อ้าวศรีวิไล
โนนสูง
<laughs>
น้องเตะ
เดี๋ยวหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวจะว่าถามจะว่า
หาวะ นี่แบบนี้บ่เออตอนว่า
ตัวไหนแหละดำ
จากหมู่บ้านเลยดำ หาหมู่บ้าน
เออเขาคือดำดำหน้าค่อยเขาเห็นหน้าแสงเนาะ หน้า จะกะถ่ายอะ
เขาพอหน้าแซงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย
เป็นตอนเป็นตอนไปนะ
เออนี่ดำเอาเลย หน้าแซงงามพี่น้อง
น้ำก็มีเนาะ
น้ำเขาเอามาไปใส่น้ำนี่มันเกิดมาใส่คลอง
ของมันก็
นกเลยเนาะสิน้องค่ะ เนาะ ผ่านมาคือโพนทัน อันนี้นะคำโพนทันพี่น้อง เฮาก็สิได้เข้าทางดำแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าทางดำแล้วก็บ่ได้กินฝุ่นแล้วบัดนี้
เออ เข้าทางดำแล้วบ่ได้กินขี้ฝุ่นแล้วซั่น มีแต่เฮือนกูเฮือนคน แซงเฮาอีก ขัวพี่น้อง ขัวตะกี้เป็นขัวใหม่ ตีกะขี่เที่ยว เดี๋ยวนี้บ่ได้เที่ยว เพราะว่าเขาสิเฮ็ดขัวปูนแล้วพี่น้อง เฮ็ดขัวเหล็ก
อยากขึ้นเลย
พี่น้องร่วมเลย ใกล้สิฮอดแล้วบ่ดำ น้ำใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วว่าซั่น ขี่ไปบ่พอนาทีน้องดำมา
บ่พอนาทีเด้อ อันนั้นจะได้จักนาทีแหละ
หวยละ ติดป้ายพี่น้อง จักเท่าใดแล้วบ่ 20,000 ติดป้ายรถใหญ่พี่น้องเอ้ย 20,000 กางเต็นท์คักแน่นะพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ทางเข้าบ้านโพน ติดป้ายยังบ่พอพี่น้อง
เออ
ฝากรถอีก 20,000 พี่น้องเอ้ย
ประมาณก็สิจะบ่ได้
20,000 เพื่อเข้าไปฮอดเบิด 40,000 รถใหญ่ บ่ทันได้กินหยังซ้ำ 40,000 นี่
ช่องไอ้นอก
อ่านว่าซั่น ติดดอกไม้ ได้อยู่ เฮาก็ได้คือกันพี่น้อง ดอกไม้ก็ดอกบ่ได้ใหญ่ดอก
จ่ายเงินคือบ่ได้ดอกไม้
เอา
อันนึงบ่ได้
เออ เอา
เอาให้ เอาให้เพิ่น เอา เอา
ให้แล้วนะ
ไอ้แก๊สก็บ่ได้
เออ
หานี่ได้สองดอก
อยากได้ เพิ่นอยากได้ดอกไม้อยู่
ติดเอา จะน้อยไปย่างในหั้นเขาติดอีก ไปย่าง
ติดไว้หั่นแหละเฮ้ย
ติดเอา จะน้อยสิไปเข้าวัดเขาติดอีก อุ้ย
บ่ได้มีได้คือจะว่าเนี่ย
นี่
โย่ สร้างว่าแต่สามารถแม่ของข่อยน่ะ สีดอกเรืองนี่เด้ของข่อย
มาแม่สีเหลืองๆ น่ะ
ไม่ของเจ้า
ฮอดแล้วพี่น้อง
ตาย
ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เฮาสิไปรอ ไปยัง คนก็หลวงหลายนะพี่น้องนะ เฮาสิมาเปลี่ยนส่ง เฮาซื้อส่งมาแล้วเฮาใส่บ่ได้ เฮาก็ไป นี่หานี่แล้ว เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลาเลยพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ